โอ้ รดน้ำดอกไม้ก็เด้อโอ้ย ไม่ใช่อะโวคาโด อ๋อแอร์มาแอร์แล้วครับ อ๋อ อ๋อดูคุณแม่ อ๋อนั่นเป็น ห้องน้ำสำเร็จกะ อ๋อเข้าท่าเอ้ย ขอถ่ายเอาหน่อยเด้อ อ๋อจะได้ไม่ต้องเดินละเหินลำบากเนาะ เขาถ่าย อ๋อหดน้ำนี่ก็ได้ประโยชน์นะนี่กล้วยได้น้ำด้วยเนี่ย ได้กินลูกด้วยกันนะนี่นะ เด้อสาดมาพร้อมเด้อ <laughs> มาแอลเนาะ ลูกมาหดน้ำต้นกล้วยไม้
ศพน้องยายนะอยู่เชียงใหม่
อ๋ออยู่เชียงใหม่กะ โอเค ดูแลกันเนาะ แม่นแม่น ครับ ดูแลกันดูแลกัน อ๋อได้น้ำแล้วเดี๋ยวเอาอีกสองเที่ยว สองเที่ยวครับ อีกสองเที่ยวอีกสองเที่ยวชุ่มฉ่ำแล้ว อีกสองเที่ยวนะครับ ขออีกสองเที่ยว โอ้ไก่ขันออกแอออกแอ มอนแคท มอนแคท รอก่อนรอก่อน ถ้าไม่ได้อาหารมา รอแป๊บเดียว <laughs> รอแป๊บเดียว <laughs> พอหล่นน้ำหน้า รอแป๊บเดียวรอแป๊บเดียว ถ้าไม่ได้อาหารมา ถ้ามันตักน้ำก่อน น้ำท่านี้ตื้นไปหน่อย ไป น้ำตื้นไปหน่อย ไป รถครับ ช่วงนี้น้ำ ฝนทิ้งช่วง ฝนทิ้งช่วงต้องลด เอ้ชุ่มฉ่ำละ ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ